อายุน้อยร้อยล้าน The Special สัปดาห์นี้ พบกับเรื่องราวของอดีตแม่ค้าแซนด์วิชที่พลิกชีวิตตัวเอง กลายเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ ระยะเวลาเพียง สอง ปีทำยอดขายมาแล้วกว่า สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ต่อยอดความรู้เป็นครูสอนออนไลน์ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลูกศิษย์กว่า แปดพัน คน
ครับ
ใครที่อยากขายออนไลน์ ใครที่อยากมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเดี๋ยวสอนให้ ดังนั้นเนี่ยเราจะสอนให้เขารู้จักการสร้างเพจก่อน มี หก เสาเข็มหลักทำยังไงเพจก็ถึงมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เรียนเขาเรียกว่าการโปรโมทโฆษณาหรือยิง ad
ฮะ
จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกมันเสียเวลา สวยว่าต้นทุนค่าความไม่รู้ว่ามันแพงกว่าเยอะ สวยเชื่อว่าคนอย่างสวยยังทำได้ คนอย่างคุณก็ทำได้
อายุน้อยร้อยล้าน The Special Episode เสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์ เก้าโมงสิบนาที ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม